กราบเรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะผู้เข้าร่วมงาน ที่เคารพทุกท่านนะคะก่อนที่หลังจากที่เราได้เห็นภาพใหญ่ภาพกว้างจากผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็อยากที่จะ ลงมาเฉพาะ กับเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะจริงๆท่านผู้นำฝ่ายค้านก็ได้โชว์ว่าผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นสถานการณ์ต่างๆที่ อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะทั้งในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะคะกรณีที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้และกรณีที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ ประเทศไทยนะคะจากการขึ้นภาษีของสหรัฐในครั้งนี้ก็คงจะมีผลกระทบในเชิงลึกนะคะแล้วก็กว้างแล้วก็ยาวนะคะอย่างความลึกของมันก็คือว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการเก็บภาษีขั้นพื้นฐานนะคะหรือว่า universal Tariff อยู่ที่ 10% นะคะแต่ว่าถ้าคำนวณเป็นภาษีที่แท้จริงหรือว่า effective tax rate แล้วเนี่ยก็ยังสูงกว่าในอดีตค่อนข้างมากนะคะดังนั้นเนี่ยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ อุตสาหกรรมนะคะที่ เป็นอุตสาหกรรมส่งออกเนี่ยมีมากแน่ๆนะคะในท้ายที่สุดเนี่ยก็สุดท้ายก็จะอยู่ที่ผลของการเจรจาอยู่ดีแต่ว่ามันยังมีผลกระทบในระลอกอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ท่านผู้นำพูดไปแล้วว่าการแสวงหาตลาดใหม่ๆนะคะทุกประเทศก็แสวงหาตลาดใหม่ๆเหมือนกับพวกเรานะคะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ เผชิญกับปัญหาเรื่องของการแข่งขันนะคะที่รุนแรงมากขึ้นนะคะกำลังซื้อในประเทศที่ย่ำแย่อยู่แล้วก็อาจจะตกลงไปอีกและถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกชะลอตัวเนี่ยก็อาจจะกระทบถึงภาคส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่การส่งออกเช่นการท่องเที่ยวนะคะเมื่อ ประชาชนในประเทศอื่นๆรายได้ลดลงนะคะการท่องเที่ยวก็อาจจะลดลงด้วยความกว้างที่อยากจะเน้นนะคะตอนนี้ก็มีการคำนวณออกมาแล้วนะคะว่า ใน sector ที่มีการส่งออกที่จะรับผลกระทบหนักๆเนี่ย มีอุตสาหกรรมมี SME ที่อยู่ใน supply chain เหล่านั้นเนี่ยประมาณ 5,000 รายนะคะ แล้วก็มีแรงงานประมาณ 16 ล้านคนที่จะได้รับผลกระทบในอนาคตแล้วเป็นกลุ่มแรงงานที่รายได้เฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่า 16,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยเราก็บอกแล้วว่านิคมที่จะได้รับเนี่ยมันก็อยู่ทั่วประเทศนะคะตั้งแต่อุตสาหกรรมยางที่ภาคใต้นะคะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ต่างๆที่ชลบุรีหรือว่าภาคตะวันออกนะคะ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะคะ เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆที่ในภาคอีสานนะคะแล้วก็อยุธยาโคราชไปจนถึงภาคเหนือลำพูนนะคะก็คือทุกภาคส่วนในประเทศต้องได้รับผลกระทบหมดรวมถึงเกษตรกรอีกราว2 ล้านรายนะคะเดี๋ยวที่อาจารย์เดชรัตน์ก็คงจะมาพูดเรื่องนี้ต่อไปแล้ว ก็ยาวนะคะอันเนื่องมาจากว่ามันเป็นระเบียบโลกใหม่นะคะที่ฉีกทิ้งทุกตำราที่เราเคยเรียนมาในเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะคะระเบียบการค้าโลกเดิมที่เคยอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะหมดไปทุกวันนี้นะคะญี่ปุ่นเกาหลีใต้ที่เคยเซ็น FTA ไว้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มองหน้ากันปริบๆว่าแล้วที่ฉันเซ็นไปแล้วทำไมมันกลายมาเป็นแบบนี้ได้ดังนั้นนะคะไม่ว่ากฎเกณฑ์การค้าที่เป็นพหุภาคีอย่าง WTO หรือว่าทวิภาคีที่เคยตกลงเซ็นสัญญากันไว้เนี่ยก็ดูเหมือนจะ ถือว่าเป็นโมฆะกันไปหมดแล้วเมื่อสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้และถ้าเราไม่ยืนอยู่ในหลักมั่นๆนะคะว่าเราต้องการการค้าเสรีและการค้าที่เป็นธรรมนะคะในอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าความปั่นป่วนนะคะแล้วก็ ระเบียบใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะผลกระทบนี้จะยาวนานแน่ๆนะคะผลกระทบในภาพแมกโครนะคะก็มีหลายเจ้าเนี่ยออกมาวิเคราะห์ในเรื่องผลกระทบกับ GDP ประเทศไทยว่าจะหดตัวลงไปมากขนาดไหนนะคะก็มีตั้งแต่0 <laughs> 0 นิดๆนะคะไปจนถึงประมาณ2นะแทบจะไม่มีเจ้าไหนเลยตอนนี้ที่ให้ GDP ประเทศไทยปีนี้ 2568 เกิน 2 นะคะดิฉันขอยก World Bank กับ IMF นะคะซึ่งจริงๆปกติ 2 เจ้านี้จะเป็น 2 เจ้าที่ค่อนข้างที่จะมองบวกนะคะก็คือประเมินสูงตลอดนะคะพอท้ายที่สุดเนี่ยก็จะ ผล ของเศรษฐกิจ GDP จริงเนี่ยจะไม่ค่อยได้ตามนั้นนะคะเขาก็ประเมินไว้นะคะว่าอย่าง IMF เนี่ยให้ไว้ 1.8% นะคะในส่วน World Bank เนี่ยให้ไว้ที่ 1.6% นะคะแล้วก็ แนวโน้มในปีหน้าก็คือ 2569 เนี่ยก็ไม่ได้ดีก็คือจะอยู่ที่ ประมาณ 1.6% เหมือนกันนะคะถ้าเท่ากับว่าเราจะโตต่ำ 2% 2 ปีติดต่อกันอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่ในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะกลับมากระทบกับเศรษฐกิจภายในประเทศแน่นอนค่ะดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้วิกฤตครั้งนี้นะคะเรา เสียโอกาสที่เราจะใช้วิกฤตในครั้งนี้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศไปนะคะดิฉันก็ขอเสนอแนวทาง 3R นะคะซึ่งก็ไม่ได้คิดใหม่นะคะก็เป็นแนวทางที่ สหรัฐอเมริกาใช้รับมือตอนที่เกิด The Great Depression นะคะเมื่อปี 1930 นะคะโดยประธานาธิบดีรูสเวลต์เนี่ยก็เสนอเรื่องของ New Deal ฉันคิดว่ากรอบนี้เนี่ยยังไงก็ใช้ได้เมื่อเกิดวิกฤตนะคะ3เรื่องนี้ยังไงก็ต้องทำนะคะเพียงแต่ว่าจะทำมากแค่ไหนลึกแค่ไหนและเปลี่ยนได้จริงหรือไม่นะคะ R ตัวแรกค่ะก็คือการ Relief นะคะเยียวยาผลกระทบเฉพาะหน้านะคะผลกระทบที่จะทั้งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็กำลังจะเกิดเนี่ยก็ต้องเตรียมการเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ประกอบการแรงงานที่อยู่ใน sector ที่จะได้รับผลกระทบนะคะ จริงๆก็มีการพูดคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการออกเงินกู้ 500,000 ล้านนะคะมีการให้ soft loan นะคะผ่าน Exim Bank นะคะซึ่งฐานลูกค้าก็อาจจะยังเล็กอยู่บ้างนะคะในกรณีที่เป็นมาตรการที่ออกมาจากทางรัฐบาลของประเทศไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าในหลายๆประเทศมีการเตรียมตัวมาตรการการเยียวยาอย่างไรบ้างนะคะ ด้านการเงินนะคะก็จะมีทางฮ่องกงเนี่ยก็เริ่มให้มีการขยายระยะเวลาการชำระเงินกู้คืนแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าฮ่องกงก็อาจจะได้ ผลกระทบมากหน่อยเนื่องจากว่าก็จะได้ภาษีในระดับเดียวกับประเทศจีนเป็นต้นนะคะทางด้านการคลังเนี่ยก็มีหลายประเทศที่ให้ soft loan นะคะทั้งเกาหลีใต้ ก็มีแพ็กเกจใหญ่มากนะคะ100ล้านล้านวอนนะคะก็คือประมาณ หลายล้านล้านบาทนะคะญี่ปุ่นก็มีประกาศให้สินเชื่อกับ SME โดยเฉพาะนะคะแล้วก็ออสเตรเลียไต้หวันต่างๆก็จะเริ่มมีการให้ soft loan นะคะที่น่าสนใจนะคะก็คือหลายๆคนเริ่มออกมาบอกแล้วว่า soft loan จะไม่ช่วยอะไรในช่วงที่มีความเสี่ยงขนาดนี้นะคะเพราะว่าไม่ออเดอร์ไม่เข้าก็ ไม่รู้จะกู้ไปทำอะไรหรือว่าถึงมี soft loan แล้วแบงก์ก็อาจจะไม่ปล่อยกู้คุ้นๆไหมคะตอนช่วงโควิดที่ทางแบงก์ชาติเคยออกพรก.เงินกู้500,000 ล้านมานะคะสุดท้ายนี่ใช้ไม่หมดนะคะใช้ไป3ปีก็ นะคะ soft ยังไม่ตอบโจทย์ถ้าไม่มีการประกันสินเชื่อซึ่งหลายๆเริ่มการทำ เชื่อแล้วเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้สเปนหรือว่าโปรตุเกสแล้วก็มีการอุดหนุน อุตสาหกรรมภายในประเทศ ให้เงินอุดหนุนเพื่อให้ซื้อสินค้าภายใน รถยนต์ EV เป็นต้นนะคะที่น่าสนใจค่ะคือการมีการเตรียมการใน แรงงานที่จะได้รับผลกระทบนะคะเริ่ม เปิดโต๊ะเจรจาว่าจะทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ลดชั่วโมงการทำงานนะคะหรือว่า ยังไม่ตัด OT อย่างนี้เป็นต้นหลายๆประเทศก็ตั้งวงเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะคะตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้นมาอย่างเช่นใน อินโดนีเซียก็เริ่มตั้งแล้วเช่นเดียวกันไต้หวันเนี่ยมีให้เงินสนับสนุนสำหรับ เด็กจบใหม่เลยนะคะที่อาจจะยังหางานอยู่แล้วก็หางานไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ เยียวยานะคะใน R ตัวต่อมานะคะก็คือ R Recovery นะคะก็พูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูจริงๆก็คือการพยุงหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ในทางที่กำลังไหลลงเนี่ยไม่ไหลลงต่ำมากจนเกินไปนะคะพอถึงมันต้องบอกว่าวันนี้เราก็อาจจะถึงเวลาที่จะกระตุ้นจริงๆหลังจากที่เรากระตุ้นผิดเวลากันมาเป็น นะคะ แล้วเราก็อยากเห็นการกระตุ้นการลงทุนของภาครัฐนะคะการกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่อยากเห็นตอนนี้ก็คือการกระตุ้นการบริโภคนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเองก็มีการเตรียมการนะคะต้องให้เครดิตนะคะก็คือทางสภาพัฒน์เองก็ออกมาเปิดเผยว่ากำลังเตรียมแผนการกระตุ้นการลงทุนระยะสั้นนะคะจะเป็นโครงการลงทุนขนาดเล็กเพื่ออัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะคะ ก็จะเริ่มในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะเน้นในเรื่องของระบบน้ำนะคะแหล่งน้ำในชุมชนระบบกระจายน้ำอะไรต่างๆเพื่อส่งเสริมภาคเกษตรซึ่งอันนี้เราเห็นด้วยนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะเห็นการกระตุ้นการลงทุนในภาคเอกชนด้วยแต่ที่ไม่เห็นด้วยนะคะก็คือที่รัฐบาลจะกระตุ้นการบริโภคนะคะในไตรมาส 2นะคะด้วยดิจิทัลวอลเล็ตนะคะก็ตอนนี้ก็มีสัญญาณค่อนข้างชัดแล้วเพราะว่ามาจากนายกรัฐมนตรีว่าจะเดินหน้าต่อตรงนี้นี่เราคิดว่าในยามนี้นะคะในยามที่ผลกระทบเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะหนักขนาดไหนนะคะการเจรจาจะสำเร็จผลขนาดไหนก็ยังไม่ทราบก็คงจะต้องตุนกระสุนเอาไว้ ในเรื่องที่จำเป็นจริงๆนะคะการที่จะกระตุ้นการบริโภคตอนนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ ขอหน้าถัดไปเลยก็ได้นะคะ หลายๆประเทศก็มีเรื่องที่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะคะ ขอยกตัวอย่างสัก 2-3 ประเทศนะคะอย่างเช่นญี่ปุ่นเองนะคะยังไม่ถึงค่ะกลับไปที่หน้าเดิมก่อนนะคะ ญี่ปุ่นเองนะคะก็เตรียมแพ็กเกจเอาไว้กระตุ้นฉุกเฉินด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นการกระตุ้นการบริโภคส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันนะคะพยุงการจ้างงานอันนี้ก็ต้องเน้นนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือญี่ปุ่นเนี่ยจัดบริการให้คำปรึกษา นะคะสำหรับ ภาคธุรกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะเป็นหน่วยให้คำปรึกษากระจายไปทั่วประเทศเลย 1,000 แห่งนะคะเป็น consultation desk นะคะเพื่อที่ถ้าวันนี้เรายัง งงๆมึนๆอยู่ว่าตกลงเนี่ยเราจะกระทบเราไม่กระทบเราอยู่ใน supply chain ไหนตลาดใหม่ควรจะเป็นที่ไหนจะไปยังไงเนี่ยทางญี่ปุ่นมีเตรียมความพร้อมตรงนี้ซึ่งเราเห็นว่ามีความจำเป็นแล้วก็สำคัญนะคะในการที่จะหารือกับทางภาคเอกชนเอาไว้นะคะว่าให้ความมั่นใจค่ะเพราะว่าตอนที่เกิดการขึ้นภาษีใหม่ๆเนี่ยก็มีหลายเจ้านะคะหลายอุตสาหกรรมที่ก็เริ่มลังเลแล้วว่าเอ๊ะแผนการลงทุนในระยะถัดไปฉันจะอยู่ที่ไหนดีนะคะถ้าเราได้สร้างความมั่นใจสร้างความสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นเอาไว้นะคะโอกาสที่เขาจะตัดสินใจ หนีเราไปง่ายๆนะคะหรือว่าย้ายฐานการผลิตก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเป็นต้นไต้หวันค่ะไต้หวันได้ออกแพ็กเกจประมาณ 88,000 ล้านดอลลาร์นะคะดอลลาร์ไต้หวันนะคะก็เกินครึ่งเนี่ยเป็นสินเชื่อให้กับ SME โดยเฉพาะเลยนะคะโดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องไม่เลิกจ้างแล้วก็ไม่ลดค่าจ้างพนักงานนะคะถึงจะได้สินเชื่อก้อนนี้ อันนี้ นอกจากว่าจะช่วยเสริมสภาพคล่องแล้วเนี่ยก็ยังจะช่วยพยุงการจ้างงานด้วยนะคะมีการอุดหนุน R&D นะเขารู้ดีว่าถ้าจะรอดจากวิกฤตนี้ การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็เกือบทุกประเทศจะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆในบ้านตัวเองนะคะก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะ reform ภายในประเทศไปด้วยเลยนะคะอินโดนีเซียก็เช่นกันนะคะนอกจากแพ็กเกจปกติพื้นฐานที่จะมีการช่วยเหลือ ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนะคะมีเรื่องของการพยุงการจ้างงานแล้วเนี่ยเขาก็จะมาจัดระบบ กฎระเบียบกฎหมายภายในประเทศ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนะคะ custom ต่างๆเนี่ยให้มีความสะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นไอเดียที่ดีที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ โดยที่ไม่ต้องรอผลของสงครามการค้าด้วยซ้ำไป ในเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคทางการค้านะคะ มา R ตัวสุดท้ายนะคะคือเรื่องของ Reform นะคะถึงแม้ว่าผลกระทบระยะสั้นตอนนี้ หลายคนก็ยังเดาไม่ถูกว่าจะออกหน้าไหนนะคะฝุ่นยังตลบอยู่นะคะยังหาตัวผู้บาดเจ็บก็ยังไม่ชัดว่าตกลงใครจะโดนกระทบไม่กระทบนะคะเพราะว่าทรัมป์ก็เปลี่ยนทุกวันนะคะล่าสุด ภาษีนำเข้าอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เคย ประกาศใช้ไปแล้วตั้งแต่ 3 เมษายนเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วตอนนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ย ภาพสั้นอาจจะไม่ชัด แต่ว่าถ้าเรามองให้ยาวขึ้นมองให้ไกลขึ้นเนี่ยภาพมันจะชัดขึ้นนะคะว่าเราอยู่แบบเดิมไม่ได้อีกต่อไปภายใต้ระเบียบการค้าโลกใหม่แบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ย สำหรับเรื่องสุดท้ายเรื่อง Reform เนี่ยมันจะไม่มีการกระตุ้นพยุงหรือว่าเยียวยาอะไรที่มันจะได้ผลนะคะถ้าคนยังไม่เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะไปต่อได้นะคะเพราะว่าเราก็โตต่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะถ้าทำแค่เฉพาะหน้าหรือว่าทำแค่ระยะสั้นเนี่ยเราจะเสียโอกาสในวิกฤตครั้งนี้ไปเปล่าๆนะคะท่านผู้นำฝ่ายค้านก็พูดหลายครั้งเรื่อง don't waste a crisis นะคะต้องใช้วิกฤตครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะการลงทุนระยะยาวเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วทุกๆ ครั้งที่เราพูดถึงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของประเทศ คำตอบคลาสสิกก็คือจะบอกว่าไม่มีเงินนะคะตอนนี้เราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เราอาจจะใช้เม็ดเงินก้อนใหญ่นะคะในการที่จะทุ่ม ทำในเรื่องของหลาย ๆ เรื่องที่เราเคย ยั้งมันไว้เพราะว่าเราบอกว่าเราไม่มีเงินนะคะโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ต้องทำอยู่แล้วนะคะรถไฟทางคู่อะไรต่างๆ เพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์ต้องทำอยู่แล้วท่าเรือนะระบบ smart grid อะไรควรทำทันที แต่ว่าเราก็อยากที่จะกลับมาเน้นที่โครงสร้างพื้นฐานระดับย่อยนะคะการที่ ปรับปรุงคุณภาพชีวิตประชาชนไปได้ด้วยในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องรอให้เศรษฐกิจมันดีก่อน หรือว่าทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเซิร์ฟแต่เฉพาะภาคธุรกิจ แต่ว่าเซิร์ฟคุณภาพชีวิตของคนในประเทศไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะโครงสร้างภาคเกษตรที่จะต้องปรับก็เริ่มทำได้ทันที นอกจากระบบน้ำ มีการให้เงินอุดหนุนปรับพื้นที่แปลงนาเลยไหมนะคะหรือว่าให้ปรับเปลี่ยนไปใช้การใช้เทคโนโลยีแล้วก็เครื่องจักรมากขึ้นนะคะและสุดท้ายจาก hard infra ก็มาที่ soft infrastructure นะคะเรื่องทักษะแรงงานตอนนี้เราสามารถทำโครงการขนาดใหญ่ ที่ทุ่มเม็ดเงินไปให้คนเนี่ยเข้ามาอบรมเพื่อที่จะ up skill re skill ได้เลยนะคะที่ฉันคิดว่าทุกคน พร้อมเข้าใจถ้าจะต้องใช้เงิน ในขนาดแสนล้านเนี่ยเพื่อสร้างโครงการฝึกอบรมเพื่อ up skill re skill ขนาดใหญ่นะคะก็สามารถทำได้เลยแต่สิ่งที่อยากที่จะเน้นย้ำก็คือเรื่องของการปฏิรูปภาครัฐนะคะเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจทำไม่สำเร็จเหมือนกันถ้ายังไม่ได้มีการปฏิรูปภาครัฐไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องแรกก็คือนี่ค่ะตั้งศูนย์กลางการตัดสินใจเสียทีนะคะ อาจจะดูเหมือนเป็น ศัพท์ทางการทหารนิดหน่อยนะคะเวลาเกิดสงครามขึ้นมาก็จะต้องตั้งศูนย์อำนวยการขึ้นมานะคะเพื่อรวมศูนย์การตัดสินใจต่างๆแล้วก็มีกลไกที่จะประสานงานกับฝ่ายต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะการสื่อสารนะคะก็ต้องมีการ Reform ครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการสื่อสาร ของภาครัฐของรัฐบาลเองก็ยังคงไม่ค่อยเป็นเอกภาพเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในยามนี้เนี่ยการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนสม่ำเสมอเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นลดความสับสนไปได้นะคะถ้าเรา ฟังช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการ แนวทางการเจรจาก็ดีนะคะตกลงว่าจะได้เจรจาเมื่อไหร่ก็ดีหรือแม้แต่กระทั่งแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะคะตอบไม่เหมือนกันเลยสักคนไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยปลัดคลังไปจนถึงเลขาสภาพัฒน์นะคะดิฉันก็เลือกจะเชื่อของคนที่น่าที่ คนที่อยากจะเชื่อแล้วกันนะคะก็ตอนนี้ก็เชียร์ของข้อเสนอของเลขาสภาพัฒน์มากที่สุดนะคะแต่ว่าขอให้สื่อสารอย่างเป็นเอกภาพเถอะค่ะ ประเด็นต่อมาก็คือว่ามันต้องใช้กลไกภาครัฐ ทุกกลไกขับเคลื่อนร่วมกันนะคะก็อยากจะเน้นย้ำว่านโยบายการเงินการคลังเนี่ยมันถึงวันที่จะต้องทำให้มันสอดคล้องกันได้แล้วนะคะ นโยบายการคลังก็กำลังคลำทางอยู่ตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนจะมีแนวทางอยู่ บ่ายวันนี้นะคะนโยบายการเงินดิฉันคิดว่ากระสุนทั้งหมดที่เคยตุนมานะคะก็ได้เวลาใช้แล้วค่ะเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะไม่มีช่วงไหนที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นร่วมกันในช่วงบ่ายสองวันนี้นะคะว่าผล ของมติของคณะกรรมการนโยบายการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะรวมไปถึงค่ะเม็ดเงินการลงทุนภาครัฐเนี่ยถ้าจะทำให้มันมียุทธศาสตร์ตรงจุดตรงเป้ามากขึ้นเนี่ยเอามารวมเป็นพูเดียวกันเพื่อที่จะ สร้างทิศทางในการลงทุนแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ต่อถัดมาคือการปรับเปลี่ยน กลไกของการให้แรงจูงใจนะคะ incentive structure นะคะไม่ได้ให้อุดหนุนไปเปล่าๆปี้ๆไปวันๆนะคะแต่ว่าต้องใส่เงื่อนไขอะไรบางอย่างให้เกิดการปรับตัวนะคะอย่างเช่น ถ้าจะทำเรื่องทักษะแรงงานนะคะคนที่กำลังตกงานอยู่กำลังหางาน เพิ่มอาจจะเพิ่มเงินว่างงานแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าฝึกอบรมทักษะที่เราต้องการเป็นต้นนะคะเงินอุดหนุนภาคเกษตรนะคะที่เคยแจกกันไร่ละพันแบบไม่มีเงื่อนไขกลับมาสร้างเงื่อนไขว่าให้ปรับเปลี่ยนการทำการเกษตรให้ไปในจุดที่เราอยากเห็นให้เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้แต่การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะที่ถึงจะมีรูรั่วอยู่มากแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะอุดรูรั่วคอร์รัปชันต่างๆได้แล้ววางทิศทางที่ชัดเจนว่าจะนำไปจัดซื้อจัดจ้างกับอุตสาหกรรมภายในประเทศไหนเพื่อสร้างอุตสาหกรรมภายในให้มันเข้มแข็งมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ สามารถที่จะเพิ่มแรงส่งให้กับการปฏิรูปในครั้งนี้ได้นะคะสุดท้ายค่ะเรื่องของการปรับปรุงกฎระเบียบภาครัฐเนี่ยเราพูดกันมานานมากนะคะหลายๆท่านเราก็เจอกันในงานของ regulatory guillotine กันมาเป็นหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ทำไม่สำเร็จฉันคิดว่าวันนี้มันเป็นเวลาที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำเรื่องนี้ได้แน่นอนนะคะเพื่อที่จะกดดันทางภาครัฐนะคะที่ยังคอยหวงกฎระเบียบต่างๆนะคะโดยที่เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้การเปิดตลาดใหม่การเพิ่มการแข่งขันลดการผูกขาดภายในประเทศเนี่ยหรือว่าลดอุปสรรคการค้านั้นสามารถที่จะทำได้โดยคล่องตัวและสุดท้ายก็อย่าลืมประเด็นเรื่องการเมืองนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนค่ะ เรื่องประเด็นเรื่องการเมืองสิทธิมนุษยชนและการต่างประเทศวันนี้เราเห็นแล้วว่ามันกลับมา กระแทกทางเศรษฐกิจได้อย่างที่เราไม่คาดคิดนะคะ ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยเราก็คงจะต้องเจอแรงกดดันอีกแรงหนึ่ง นอกเหนือไปจากสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกานั่นก็คือแรงกดดันจากสหภาพยุโรปนะคะในการเจรจานะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเริ่มทำไปได้เลยนะคะเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องสิทธิแรงงานนะคะเรื่อง คดีการเมืองอะไรต่างๆเริ่มปัดกวาดบ้านเราตั้งแต่วันนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าการเจรจา FTA ก็เราก็อยากให้จบลงให้เร็วที่สุดภายในปีนี้เช่นเดียวกันก็เริ่มทำได้เลยเช่นกันนะคะ ในท้ายที่สุดค่ะก็คือว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีความพร้อมหรือไม่นะคะ ดิฉันก็เห็นทางรัฐบาลเนี่ยโยนหินถามทางเรื่องของการกู้เงินนะคะเพื่อที่จะออกแพ็กเกจ 500,000 ล้านเพื่อที่จะกระตุ้นการบริโภคการลงทุนทำซอฟต์โลนอะไรต่างๆนะคะ แต่ก็ยังมีเรียกว่าเสียงแห่งสตินะคะก็คือ ซึ่งก็เป็นคนในรัฐบาลเองนะคะเลขาสภาพัฒน์ก็ออกมาบอกว่า จะยังไม่รีบกู้นะคะก็คือจะค้นทุกเก๊ะทุกลิ้นชักว่ามีเงินเหลืออยู่ที่ไหนบ้างเพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องนี้ก่อนนะคะเขาก็มีแนวทางออกมาว่ามีงบเหลื่อมปีเนี่ยที่จะใช้ไม่หมดของปี68เลื่อนไปใช้ปี69ปรับเปลี่ยนโครงการดีไหมอะไรต่างๆนะคะแต่ว่า ในท้ายที่สุดดิฉันคิดว่าถ้าแพ็กเกจใหญ่ของเราเนี่ยมันครอบคลุมทั้งเยียวยากระตุ้นแล้วก็ปฏิรูปเราอาจจะต้องใช้เม็ดเงินเกิน 5 แสนล้านและใช้ระยะเวลามากกว่า 1 ปีหรือ 2 ปีที่เป็นปัญหาระยะสั้นนะคะในระยะยาวเราอาจจะต้องการ เม็ดเงินงบประมาณนะคะหลายล้านล้านบาทเพื่อที่จะปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจภายในได้ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้เรามาดูว่า ทางด้านการคลังเรามีความพร้อมแค่ไหนนะคะตอนนี้คลิกได้แล้วค่ะ
คุณศิริกัญญาครับขออภัยอาจต้องกระชับขึ้นนิดนึง
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะสั้นๆเลยนะคะ ที่ทางปลัดคลังออกมาบอกหน้านี้บอกว่าโอ้หนี้สาธารณะเรามีแค่ 64% นะคะกู้ได้แน่นอน5แสนล้านเนี่ยมันแค่ 3% ยังไงก็ยังไม่ชนเพดานนะคะก็บอกว่าเป็นภาพลวงตาทั้งสิ้นนะคะ 64% ณเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะนั่นก็คือยังไม่จบปีงบประมาณถ้าจบปีงบประมาณเนี่ยก็คือหนี้สาธารณะต่อ GDP จะขึ้นไปที่ 66% แล้วก็ รูมนะคะพื้นที่ที่เราจะกู้ได้เนี่ยจะเหลืออยู่แค่ 7.8 แสนล้าน ถ้าเรากู้5แสนล้านหรือว่าอะไรก็ดีเราก็จะเจอกับดักต่อไปก็คืองบปี 69 นะคะงบปี 69 เนี่ยก็จะต้องกู้เพิ่มเพื่อชดเชยขาดดุลอีกนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปชนเพดานละที่ 69% ในปี 2569 อยู่ดีดังนั้นเนี่ยก็ดิฉันไม่ได้เชียร์รัฐบาลหรือว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นสภาพความเป็นจริงที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องขยายเพดานหนี้สาธารณะนะคะไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีงบประมาณมากเพียงพอที่จะเอาไปใช้ในการ finance แผนในการที่จะทั้งเยียวยากระตุ้นแล้วก็ปฏิรูปประเทศได้นะคะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะสุดท้ายก็ยังต้องทำอยู่ดีดังนั้นเนี่ยเรามาเชียร์ให้ทางฝั่งรัฐบาลเริ่มเสนอแผนนะคะคอย ให้ความเห็นว่าเราอยากเห็นการกระตุ้นแบบไหนการลงทุนแบบไหนที่ของภาครัฐที่เราอยากให้ทำให้เกิดขึ้นเร็วนะคะการกระตุ้นแบบไหนที่เราไม่อยากได้ตอนนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในการที่จะพูดคุยนะคะรวมถึงเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาในระยะยาวในการปฏิรูปด้วยนะคะ ต้องบอกว่า Moody's ก็พูดในเรื่องของศักยภาพในการเติบโตของประเทศนะคะ growth potential เรามันตกลงเรื่อยๆและสงครามการค้าก็จะส่งผลให้ศักยภาพเราลดลงด้วยเช่นเดียวกันทางอื่นไม่มีแล้วค่ะนอกจากที่จะปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศได้แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณศิริกัญญา ตันสกุลนะครับ